สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกคน สงสัยก่อนนอนในค่ำคืนนี้ เป็นคำถาม ผีมีจริงหรือไม่ ความเชื่อเกี่ยวกับผีในมุมมองทางวัฒนธรรม เรื่องราวเกี่ยวกับผีหรือวิญญาณนั้น พบได้ในทุกวัฒนธรรมทั่วโลกตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์มันถูกใช้เป็นเครื่องมือในการอธิบายปรากฏการณ์ที่มนุษย์ไม่เข้าใจในอดีต เช่น เสียงประหลาด เมื่อเกิดเสียงในป่าหรือบ้านเก่า คนโบราณอาจจะสรุปว่าเป็นเสียงของวิญญาณที่กำลังสื่อสาร การเจ็บป่วย การเจ็บป่วยที่ไม่ทราบสาเหตุ อาจถูกมองว่าเกิดจากการรบกวนของวิญญาณชั่วร้าย การปลอบโยนจิตใจ ความเชื่อเรื่องผีทำให้ผู้คนเชื่อว่า คนรักที่จากไปไม่ได้หายไปไหน แต่ยังคงอยู่กับเราในอีกมิติหนึ่ง ซึ่งเป็นความเชื่อที่ช่วยปลอบประโลมจิตใจได้อย่างดี ในแง่นี้ ผีจึงเป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการทางสังคม ที่ช่วยให้มนุษย์ในอดีต สามารถทำความเข้าใจ และจัดการกับความกลัวและความไม่แน่นอนในชีวิตได้คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ทำไมคนถึงเห็น หรือรู้สึกว่ามีผี แม้ว่าในปัจจุบันจะยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่ยืนยันการมีอยู่ของผี แต่ก็มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลสำหรับประสบการณ์ การเจอผีที่ผู้คนอ้างถึงครับ 1. ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาและประสาทวิทยา สมองของเราเป็นอวัยวะที่ซับซ้อนมาก และบางครั้งมันก็สามารถสร้างภาพและเสียงที่ไม่มีอยู่จริงได้ครับ ภาพหลอน hallucinations เมื่อเราอยู่ในภาวะที่ร่างกายอ่อนเพลีย ขาดการนอนหลับ หรืออยู่ภายใต้ความเครียด สมองอาจสร้างภาพหลอนขึ้นมาได้ครับ ซึ่งบางครั้งภาพนั้นอาจจะเป็นภาพคน หรือเงาดำๆที่เราตีความว่าเป็นผี ภาวะผีอำหรือ sleep paralysis นี่เป็นปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนที่สุดครับ มันเกิดขึ้นเมื่อสมองตื่นตัว แต่ร่างกายยังคงอยู่ในสภาวะหลับสนิททำให้เราขยับตัวไม่ได้ ในช่วงนี้สมองอาจสร้างภาพหลอนที่น่ากลัวขึ้นมาได้ เช่น การเห็นคนหรือเงาดำๆนั่งทับอยู่บนหน้าอก ซึ่งเป็นที่มาของความเชื่อเรื่องผีอำนั่นเองครับ Apophenia เป็นภาวะที่สมองของเราพยายามหาแบบแผน หรือความเชื่อมโยงในสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกัน เช่นการเห็นรูปร่างใบหน้าของคนในเงา หรือรอยเปื้อนบนกำแพง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้บางคนเห็นหน้าผีในรูปถ่าย หรือในสภาพแวดล้อมที่มืดสลัว ปรากฏการณ์ทางสิ่งแวดล้อมและทางฟิสิกส์ บางครั้งเหตุการณ์ที่เราคิดว่าเป็นผี ก็มีคำอธิบายทางฟิสิกส์ที่น่าสนใจครับ เสียงความถี่ต่ำ อินฟราซาวด์ เสียงที่มีความถี่ต่ำกว่า 20 เฮิรตซ์ ซึ่งหูมนุษย์ไม่ได้ยิน สามารถทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายตัว วิตกกังวล หรือแม้กระทั่งทำให้เกิดภาพหลอนทางสายตาได้ เสียงเหล่านี้อาจมาจากลมพัดผ่านอาคาร หรือเครื่องจักรที่ทำงานอยู่ โดยที่เราไม่รู้ตัวครับ การเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กไฟฟ้า EMF บางทฤษฎีเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างรุนแรง อาจส่งผลต่อการทำงานของสมองมนุษย์ และทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนถูกคุกคาม หรือเห็นภาพหลอนได้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่นักล่าผีมักจะใช้เครื่องตรวจจับ EMF ในการหาพลังวิญญาณนั่นเองครับ คาร์บอนมอนอกไซด์ การรั่วไหลของแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ในบ้านเก่า อาจทำให้เกิดอาการอ่อนเพลีย วิงเวียนศีรษะ และเห็นภาพหลอนได้ ซึ่งในอดีตอาจถูกตีความว่าเป็นอาการของการโดนผีหลอกนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า ผีมีจริงหรือไม่ แต่ประสบการณ์ที่เราเรียกว่าการเจอผี ส่วนใหญ่แล้วมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่สมเหตุสมผล ซึ่งเกี่ยวข้องกับการทำงานของสมอง และปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมครับ อย่างไรก็ตาม ความเชื่อเรื่องผีก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมมนุษย์ ที่ช่วยให้เราสามารถทำความเข้าใจความตาย และอธิบายสิ่งที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ในอดีตครับ ถ้าชอบสงสัยก่อนนอน ก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และคอมเมนต์กันได้นะครับ